ภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟจะมีโอกาสได้ให้บริการ ขอขอบคุณค่ะ
ครับ ขอรอ725 725เข้าทางประธานหนองประทุมครับ
ดีครับ นี่ตามเวลานะฮะ
ครับ
<laughs>
ถือว่าเร็วอะเร็วมากเลยอ่ะเร็วมากๆเลย
เดี๋ยวเห็นว่าเดี๋ยวเขาจะเปิดทางกู้ช่วงนี้วันที่4ช่วงนครปฐมไปราชบุรีที่มันขาดตอนอยู่อะ
อืมอืม
แล้วก็เดี๋ยวประมาณสัก 3-4 เดือนน่าจะเป็นการปรับเวลาใหม่
ปรับเวลาอีก
มันน่าจะเร็วขึ้น
โอ้โห
<laughs>
โอ้
ยังไม่เห็นแนวนะครับว่าเขาจะปรับยังไงแต่คิดว่าน่าจะเป็นการปรับให้เร็วขึ้นอีกหน่อย
อืม โอ้นี่ก็ น่า พอใจมากๆแล้วนะ
ครับ
เหนือจากเดิมที่โอ้โหนะ ถือว่าสุดยอดสุดยอด